DAPPER เนี่ยเป็นเสื้อตัวแรกที่พ่อซื้อให้ตอนที่ผมกลับมาเที่ยวเมืองไทยเมื่อประมาณตอนอายุ 19 ได้ครับผมรู้สึกว่าแนวเสื้อผ้าตอนนั้นกับตอนนี้ก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะแต่ยังคงความเป็น DAPPER อยู่ก็คือยังคงความเนี้ยบแต่มีลูกเล่นในตัว สไตล์การแต่งตัวของผมนะครับปกติแล้วผมชอบแต่งตัวสบายๆครับแต่ว่าถ้าทำงานแล้วเนี่ยก็จะแต่งเป็นอีกแนวหนึ่งอาจจะมี blazer อาจจะมีเสื้อเชิ้ต สแล็กขึ้นมาหน่อยแต่ว่าทุกอย่างที่ผมแต่งเนี่ยจะคงความเป็นตัวเองก็คือเลือกเสื้อผ้าจากบุคลิกตัวเองครับ คำว่า perfectionism นะครับในแบบของผมพูดถึงงานเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดกับการทำงานมันคือสิ่งที่ผมพยายามทำให้ดีที่สุดณเวลานั้นสิ่งที่ผมทำให้เต็มความสามารถของผมซึ่งมันดีที่สุดแล้ว perfect แล้วถ้าพูดถึงเสื้อผ้าเนี่ยมันจะเป็นความเป๊ะสำหรับตัวผมทุกรายละเอียดเป็นสิ่งที่ผมมีความสุขที่จะใส่แล้วมันลงตัวมันเข้ากับบุคลิกของตัวผมเองอันนั้นคือ perfect แรงบันดาลใจในการออกแบบ Perfectionism Collection นะครับเริ่มต้นจาก DAPPER ที่มีความเนี้ยบแล้วก็มีลูกเล่นนะครับผสมผสานอยู่ในตัว DAPPER ตลอดเวลาเราก็จะเอาจุดตรงนี้มาใส่สิ่งต่างๆที่เป็นตัวผมอย่างเช่นโลโก้ของผมเอง ที่เป็นลายแว่นอันนี้นะครับอยู่บนเสื้อโลโก้นี้ก็จะมาอยู่ในทั้งผ้าพันคอทั้งรองเท้านอกจากโลโก้ยังมีพวก wording ต่างๆที่เป็นคำพูดที่ผมรู้สึกว่ามีความหมายสำหรับผม ผมว่าหาได้ในทุกตัวครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ซ่อนอยู่ในความเนียบของ DAPPER ครับ ความรู้สึกที่ได้ออกแบบ Perfectionism Collection นะครับร่วมกับ DAPPER นะครับพูดไม่ถูกจริงๆว่ารู้สึกยังไงเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตซึ่ง มันตื่นเต้นผสมอาจจะ กลัวนิดๆว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าผมว่ายิ่งผมทำผมยิ่งมีความสุขทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบเราต้องเอามาในห้องประชุมกันว่าเราจะเป็นสไตล์แบบไหนอะไรคือสิ่งที่ผมชอบก็คือเป็นงานที่ผมวาดขึ้นมาเองจากนั้นเราก็ค่อยๆ collaborate กับดีไซเนอร์ของทาง DAPPER เองนะฮะเรานั่งวาดกันทีละตัวเลยว่า ตัวนี้ผมชอบตรงนี้ ดีไซเนอร์ชอบตรงนี้เราปรับกันตรงไหนดีเพื่อจะให้ เข้ากับ DAPPER ด้วยแล้วเข้ากับตัวผมเองด้วยเป็นขั้นตอนการทำงานที่นาน แต่ สนุกมากแล้วก็น่าตื่นเต้นมากครับ และยิ่งตอนนี้ที่ทุกอย่างใกล้จะสำเร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลายเสื้อผ้าให้ทุกคนได้ซื้อกันแล้วตามห้างเนี่ยคือมันตื่นเต้นมากครับ ความรู้สึกนี้ มันดีมากๆ ต้องขอบคุณ DAPPER มากๆ
Can you just stay around while I'm trying hard to find and reach you now? I am lost in this room.
พบกับ Perfectionism Collection Design by ตู่ ภพธรพร้อมๆกันเดือนตุลาคมนี้ที่ Dapper Store ทุกสาขา
Quit wandering and go without feeling alone, without caring that much.
ทั่วประเทศครับ